ว้าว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  บูสุดหล่อมาแล้วครับ
สวัสดีครับบูสวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้เรามีกล่องใหม่มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
ใครเอ่ยหน้ากล่อง
ไม่อยากจะบอกเลยสุดหล่อประจำค่ายป๊อปมาร์ทไงป้า
<laughs> อ่าดีมู
อืมไม่ใช่
ใครอะ
labubu
labubu นั่นเองครับอ่านะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาแกะนะครับคอนี้ชื่อว่า
The Monster Coca-Cola เย้
อ่าโคคาโคล่าคือโคคาโคล่าคือ
โคคาโคล่าก็คือโคคาโคล่า
โคคาโคล่าคือเครื่องดื่มน้ำซ่านะครับอ่า
ใครไม่รู้จักบ้างอะป้า
ไม่มีไม่มีไม่มีอ่ะว่าแล้วเราก็แกะเลย
มามามาเปิดเปิดเปิด
มา
มา
อ่ะคอนี้นะครับมีสิบกล่องนะครับ บวก secret นะครับ ซึ่ง secret มีโอกาสออกหนึ่งต่อหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ
ก็คือสิบกล่อง
สิบบล็อกอ่ายกบล็อกสิบบล็อก
สิบ สิบสองกล่อง มีกล่องหนึ่งที่จะมี secret แอบอยู่
อ่าหนึ่งโหลของบล็อกใหญ่
ใช่
อ่า นี่มาดูกันดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่า secret ก็นี่นี่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ นะครับ ไม่รู้ว่าอะไรไม่รู้ว่าอะไร
อ่ะเดี๋ยวผู้ใส่ insert ให้ ติ๊งติ๊ง
โอเค อ่ะ
มา
อ้าวมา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 
ป้าเอากล่องนี้กล่องแรกเลย
กล่องแรกแหละกล่องนี้เลยใช่ไหม
เอากล่องนี้เลยผู้จะได้มาแอบตรงนี้นะ
ป้ากล่องแรกนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไร กล่องที่หนึ่ง อู้หูขาว
หูขาวมาเลย
ออกมาเป็น ปิ้ง อะไรเนี่ย snowman เหรออุ้ยมีสองตัวด้วย
Little Snowman
เออ Little Snowman นะครับ
ใช่
อ่าไหนมาดูรายละเอียดกันหน่อย น้องตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ มันคุยกันแบบ เอ้ยว่าไงพวก
ว่าไง
เออ นะครับแล้วตู้นี้เหมือนเป็นตู้กดน้ำนะครับนะ
ตุ๊กตโค้กนะ
เฮ้ยน่ารักน่ารักตัวนี้น่ารักเลย
อ่ะต่อไปกล่องนี้กล่องนี้
อ่ะ กล่องที่สองจ้ะ
กล่องที่สองด่วนๆเลย ป้า ป้าป้าว่าป้าจะได้ secret นะ
โอ้อยากได้เหมือนกันแต่นี่ไม่ใช่
อืม
secret แน่นอน
โอ
นะค้รับเป็นหืมถ้า
อันนี้ดูกวนมากเลยป้า
นี่
ป้าบัวบูนาเหลืองเกินไปลองพื้นผิดเบอร์นะ
โอ
ตั้งแต่ตัวนั้นละ
้ จริง
ดูสิ
เหลืองมากเลย การ์ดชื่ออะไรเนี่ย
Snowy Mountain
Snowy Mountain ก็คือการเล่นแบบสกีบนภูเขาเหรอประมาณนั้น
ภูเขาหิมะนะ
นะครับ ก็น้องจะแบบใส่ผ้าพันคอนะครับ
ป้า
ว่าไงจ๊ะ
วัวเขากินโค้กมากเกินไปจนตับเขามีปัญหาแล้วล่ะ ไม่ดูแลตัวเองเลยอ่ะ
หน้าเหลืองเหรอ
ใช่
นิดหน่อยนิดหน่อยก็น้องตัวขาวอ่ะ
ดูผิวบูดีสิเห็นไหมอมชมพ
เออ จริงจูริงจริงจริงคอนี้ทำไมหน้าเหลืองอ่ะ
ก็ไม่ลองพื้นผิดเบอร์ก็เป็นโรคตับอ่ะ
อืม อ่ะ ต่อไปอันที่สาม
ต่อไปกล่องที่สาม อ๋อ
อู
ไม่ใช่ secret อ่ะ
้ ไม่ใช่ secret แต่ก็สวยนะ นี่เหมือน surf เลยเล่น surf ใช่ไหมใส่แว่นด้วย
อ๋อ เท่ๆเลยป้า
นี่
อืมเท่จัง ยกขา
โยคะ
ยกขาใส่เลย
โยคะใส่เลย นี่เป็นแน่นอนครับ ต้องเป็น surfboard แน่นอน นี่ surf with me
Surf with me
free breakfast ไม่เกี่ยวใช่ไหม
โอ้ ก็ดีนะ free breakfast
อืมนะครับ อันนี้รายละเอียดไม่ค่อยมีอะไรนะ มีแค่เนี่ยไอแผ่นโต้โต้คลื่นเนี่ย ที่เป็น
กระดานโตคืนนะ
กระดานโต้คลื่นใช่ มันเป็นกระดานคุณแม่ถนัดเลย
อันนี้
อันนี้น่าจะวางลำบากไหมเนี่ย อ่ะ ต่อไปครับตัวที่
สี่
สี่
โอ้ขาวอีกแล้ว
โอ้ มานะครับ นี่ อุ้ย อันนี้เท่ นี่เท่
อันนี้อะไรอ่ะ
ไหนดูการ์ดสิ
Crazy Ride
นี่เคซี่ขี่อย่างบ้าคลั่งนะครับ นี่ครับขี่อย่างบ้าคลั่ง
อืมบึ้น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 
นะครับ ก็เป็นรูปแบบเหมือนรถลากเลื่อนนะครับ
แต่ถ้าใจเย็นๆก็ต้องยกขา
<laughs> หมุนไม่ได้นะ ไม่มี ไม่มีอะไรหมุนนะครับ แล้วก็ผ้าพันคอเป็นแบบกำมะหยี่นะ ไม่เหมือน ไม่เหมือนอันนี้นะ อันนี้เป็นผ้าพันคอแบบ เออเนื้อสัมผัสเหมือนตัว เออ
เป็นพลาสติกธรรมดา นี่เป็นกำมะหยี่นะ
อ่าพลาส อันนี้เป็นกำมะหยี่ แล้วก็มี goggle ใส่กันลม
อ๋อ นายหน้าเหลืองไปนะ
นิดหน่อยนิดหน่อย อ่ะ ไปแล้วครับ สี่ตัวอย่างว่องไว
ตัวที่ห้าเอาตัวนี้ป้า secret ออกยัง
ยังไม่ออกเลย
กูอยากได้
อ่ะ กล่องที่ห้าครับ ออกมาเป็น อันนี้เบาจัง
เอามาเป็น secret มาหูขาวจะโอต้องหยุดเลย
เบาๆอื ม นี่ทำอะไรอ่ะ เหมือนตกปลา
ตกปลา
เหมือนตกปลาเลย
การ์ดเหรอป้าการ์ด
อ่ะ มาดูการ์ดกันนะครับ ไหนทำอะไร
Look what I found ดูสิ
อ๋อ
บูเจออะไร
เจอโค้กในใน
ในทะเลเหรอ
ทานน้ำแข็งนะครับเออ
อ๋อคงแช่เย็น
โค้กแช่เย็นอร่อยอร่อยเลย
กินมากนานเหลือง
<laughs> ไม่มีอะไรกิมมิกไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็เหมือนตกปลาแล้วได้โค้ก
ป้าป้าอย่าพูดอย่างนั้นสิ
นะ
ป้าอย่าพูดอย่างนั้น
ทำไมอ่ะ
คอของบูนะจะบอกว่ามันไม่มีอะไรดูธรรมดาบูรับไม่ได้นะบูไม่ยอม
ก็ถ้าเท่าที่ดูเนี่ย ตอนนี้นะครับ action พิเศษเนี่ย น่าจะมีอันเนี้ยที่ดูประหลาดประหลาดหน่อย ที่เหลือก็ยืนยืนนั่งๆ ไม่มีอะไร
ไหม
ครับ แอ๊กแอ๊กไปวันๆ
เดี๋ยวค่ะ
อ้าวเดี๋ยวมาดูต่อดีกว่า
เอากล่องนี้กล่องนี้
อันไหน อันนี้ secret เหรอชัวร์ป่ะ
ไม่รู้อ๋อ
อ่านะครับ
เอาเร็วๆ
ครึ่งทางแล้วกล่องที่หกมาจ้าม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 า
โอ้มีข่าวอีกแล้วป้า
อ้าวนี่อยู่ในถังเอ้ยอย่างนี้นี่นี่ชอบชอบชอบ
ในถัง
นี่ เอ๊ะทำไมโค้กสีมันแปลกๆอ่ะทำไมมันเป็นขวดใสอะครับ
โคกบูด
อันอื่นจะเป็นแบบมีเขาเรียกว่า เออ สีแดงคาดอ่ะเอออันนี้ก็อันนี้ก็สีใสนะครับนี่นี่
ป้าคิดมาก
นี่ไงอันนี้มีสีแดงคาดเห็นไหม
นี่อันนี้ time to cool down
แสดงว่าโค้กของต่างประเทศเขามีแบบขวดที่มันเป็นใสของเรามีไหม
คงมีแหละป้า
อืม นะครับอยู่ใน bucket
Time to cool down ได้เวลาใจเย็นๆ
โอ้โหนี่ จุ่มเข้าไปขนาดนี้นี่แข็งเลยอะ
อ๋อ
ฟินนะ
ใจเย็นๆเย็นมากก็เดี๋ยวค่ะ
<laughs> โยคะทำให้จิตใจเย็นนะครับ
ใช่ ป้าเอากล่องนี้กล่องนี้ secret ต้องมา
อะไรนี่ไม่เอาละเอานี่ดีกว่า secret อันนี้ดีกว่าไม่เชื่อบูแล้ว นี่ secret ต้องอันนี้ละ
ยังไง ไหน
ไม่รู้ลองดู เบาๆไม่หนักไม่หนักเลย
อิเซมิยาเกะ อ๋อตัวขาว
ปิ้งอะไรอ่ะ
โอ้ ป้าดูโรแมนติกมากเลยนะ
เสิร์ฟโคล่าเหรอ
มีดอกกุหลาบด้วย
เออดอกกุหลาบแล้วหน้ายิ้มนะตัวนี้ตัวนี้หน้ายิ้มเลยอ้าวมีฐานมาให้นะครับฐานสำหรับยืนอันหนึ่ง
Super surprise เซอร์ไพรส์มากๆ
super surprise เหรอ
ใช่
การเสิร์ฟโค้กนี่เซอร์ไพรส์ตรงไหนเนี่ยถามจริง
จะไปเซอร์ไพรส์ไทยโคโค่ไงแฟนของบู้
อืม เหรอ
ใช่ มีสองแก้วไหมดินดิน
อ้าว เสิร์ฟโค้กนี่เซอร์ไพรส์เลยเหรอ โอเคอะตามเขาว่าเซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์
อันนี้อันนี้อันนี้นี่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 
อันไหนฮะ
อันนี้อันนี้
แป๊บนึงฮะ อ้าวต่อไปครับกล่องที่แปดแล้วจ้าอุ้ยแปดแล้วอ่ะ
กล่องที่แปด
อุ้ยมีฐาน
โอ๊ย แล้ว ตัวไหนมีฐานนะคุณแม่รีบดูเลย
ไม่ นั่นนี่แต่ตัวกล่องนี้หนัก
โอ้ตายแล้ว Vacation Fit แน่นอน
ปิ้งอ่านี่คือตัว
นั่นไง
ตัวหน้า กล่องเลยครับนี่ตัวนี้ตัวนี้
Vacation Fit yes
อ่าตัวหน้ากล่องหนักๆเลยไหนดูซิมีอะไรมาให้บ้าง
ไม่มี
ฮะ
ยื่นมือล้วงกระเป๋าแล้วป้าคิดว่าบูจะถืออะไรได้อีกอะบูล้วงกระเป๋าอยู่นะป้า
โห
กำลังเก๊กเทอยู่
vacation fit แปลว่าอะไรอ่ะแปลภาษาไทยสิ
อืม ไม่รู้
vacation ก็เหมือนพักร้อนเหรอ
ลาพักร้อนไง
แล้วฟิตอ่ะ
พอดี
อ่ะถูก <laughs> รวมกันเป็น
Vacation พอดี
vacation พอดี
ใช่พอดีว่ามา vacation
บนแปลตรงไหน vacation แปลว่าเวลาพักร้อนเปล่าพักร้อน
ก็ลาพักร้อนไงก็ลาพักร้อนพอดีเลยเนี่ย
เออ เออแล้วเมื่อกี้พูดไป vacation fit แปลว่า vacation พอดี ไม่แปลแค่คำเดียวอ้าว
อ๋อ
ครึ่งทางแล้ว
บูยังเป็นเด็กอยู่นะป๊า เกิดในจีนด้วย
เกี่ยวอะไรอ่ะ
จะให้บูเก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นก็คงไม่ใช่ไหม
บูปลอมอ่ะเนี่ย ปกติบูเก่งจะตาย อ่ะ ต่อไปกล่องที่เก้าแล้วครับ
ป๊า
โอ้จะจะครบแล้วอ่ะ
ความหวังของ Secret ริบหรี่มาก
โอ้มีฐานโผล่ออกมา
โอ้ มีฐานโผล่ออกมา บูจะทายว่าอุ๊
ปิ้ง Santa Claus is coming to town แบกอะไรมาเต็มเลยเนี่ย เหมือนออกของขวัญแล้วก็มีขวดโคคาโคล่านะครับ
Gift Delivery เลยนี้
อ่า นี่นี่นี่เป็นซันต้านะครับ ซันต้าแจกโค้กว่ะ <laughs> นี่ gift delivery มาส่งนะครับ ส่งน้ำ
มาส่งของขวัญนะ อ่ะป๊า
เอาตรงๆนะ
ยังไง
พี่เป็นซันต้าหรือพี่เป็นไลน์แมนเนี่ย
อืม ป๊า ไม่บูลีบู
ว่า
ไม่เอา บูไม่ชอบ จะว่าบูเป็นไลน์แมนไม่ได้นะ
อ่า
บูหล่อที่สุดในค่ายนี้แล้วนะ
อ่า กิมมิกตรงนี้นะ มีหมวกซันต้าขึ้นมาใบหนึ่ง อันนั้นเป็นหมวกสีฟ้า อันนี้หมวกสีแดง เออเก้าตัวแล้วอ่ะ ยังไม่มีทีท่าเลย
ขอให้เป็น secret
เอาบูแกะเองเลย
ป๊า ป๊าแกะเลย
เออ
ป๊าก็รู้ว่าบูทำไม่ได้
เออมีมือแต่ว่าไม่ไม่มีปัญญา
มือบูเล็กๆขนาดนี้จะใช้ให้ทำงานตรากตรำขนาดนั้นได้ยังไงอะป๊าคิดสิคิด
กล่องสุดท้ายขอได้ secret ครับ secret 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 เฮ้ย หู หูอยู่นี่
อืม
secret secret มีหูไหม
มีสิป๊า
แอล แอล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 
อ๋ออันนี้เหรอ Special Sofa
โอ้โห นี่เป็นโซฟานะครับ นี่คือลังแบบใส่โค้กเอ้ย ตัวนี้นี่ อันนี้ชอบนะ คือแบบดูแบบ ไอตัวโลโก้เขาใหญ่ดีอะโคคาโคล่า แล้วก็เหมือนน้องแบบเมาโค้กอะ
เมาแอเลยนะ
เมา <laughs> อ่านะครับ นี่การ์ด Special Sofa นะฮะ
โซฟาพิเศษ
นะครับ คอนี้ก็จะ
แปลว่าไกลมากเป็นพิเศษนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่โซฟาวี
อ๋อไม่ใช่เหรอ
คอนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ สิบ ตัว คือต้องบอกว่าโทนสีเขาก็จะเป็นขาวแดงฟ้า ขาวแดงฟ้านะครับ
ป๊า
ประมาณนี้
ป๊าจะไม่ถามบูสักคำเหรอว่าบูชอบตัวไหนมากที่สุด
ถามสิ ถามสิ
อืม
อ่ะ ตัว ตัวไหน ดูซิ ชอบตัวไหน สามอันดับแรกมา
บูชอบอันนั้น อันที่ถือกุหลาบป๊า
อ่า อันที่ถูกกุหลาบอยู่ไหน
นี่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 
อ่านี่ใช่ไหมอันดับหนึ่งใช่ไหม
ดินดิน Yes.
อ่า อันดับหนึ่งนะครับ เป็นน้องหน้ายิ้ม
Super surprise! I love it.
อ่า ตัวที่สอง ชอบเหมือนกันไหม
Little Snowman.
ใช่ใช่ใช่ เราชอบตัวนี้มากเลย น่ารัก ตัวแรกที่เราเปิดได้นะครับ นี่น่ารัก
Little Snowman นะ
น่ารัก แล้วก็มีเหรียญตรงนี้ด้วยนะ เมื่อกี้เราไม่เห็น
อือฮึ
โคคาโคล่าอันนี้สวยนะชอบอันนี้เหมือนกัน
สวยตัวที่สามป้าชอบตัวไหนอ่ะ
ชอบนั่นเลยครับนั่นโซฟานั่นเลยฮะ
อันนี้เหรอ
ใช่แต่ว่าจริงๆก็ยังชั่งใจอยู่ระหว่างตัวนี้ด้วยเพราะตัวนี้ก็เท่ๆนะ เออมันดูแบบเอ้ยแบบ เหมือนกำลังจะซิ่งไปส่ง ส่งเอ้ย
อุ๊ยป้าเป็นซิโมโม่ป้าเนี่ย
เออนี่มันซีโมโม่นี่หว่า
นี่ท่านพ่อนี่
ใช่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 อย่างนั้นเอาตัวนี้ดีกว่า ซีโมโม่มีกี่ตัว
ท่านพ่อท่านพ่อมายุ่งอะไรกับของของบัว
อืมซีโมโม่มีตัวเดียวนะเป็นตัวนี้เลย นะครับมีหาง
อุ๊ย หาง
เออชอบชอบตรงนี้อ่ะสามอันดับนะถอยไปถอยไป
ป้า แต่ แต่บูชอบกิฟต์เดลิเวอรี่นะ
บังอ่ะบูบังอ่ะไหนไหนไหน
บูชอบหมวกคริสต์มาสที่เขามาส่งโค้กกับป้า
อ๋อก็อันนี้อ่ะอันนี้อันนี้หลบไปเลยไปอยู่หลังเลย นี่ประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่บูชอบตัวนี้ครับ
อ่า โอเคครับสุดแล้วเนี่ยก็คือแถวหน้าเป็นตัวที่เราแบบรู้สึกว่าเออเราชอบนะ
บูชอบสามตัวนี้
ไป จบคลิปนี้
จบแล
secret ไม่แตกอืม
้ว ที่เขียนไม่แตก แต่ยังไงแล้วท่านผู้ชมรบกวนกดไลค์กด subscribe ติดตามบูด้วยนะครับดูว่าคราวหน้าบูจะมีอะไรมาเปิดกล่องโชว์ชาวบ้านชาวช่องเขาอีกไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับป้า